โยโย่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้พี่เท็ดดี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรือนจำในกลุ่มลาดยาวนะครับ ว่ามีเรือนจำอะไรกันบ้าง เพราะว่ามีพี่ๆน้องๆหลายท่านเนี่ยพอส่งจดหมายไปหาผู้ต้องขังที่เรือนจำแล้วแต่จดหมายไม่ถึงญาติของเรานะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากความเข้าใจผิดนะครับจ่าหน้าซองผิดแล้วก็คิดว่ามีแต่เรือนจำคลองเปรมเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยพี่เท็ดดี้ก็อยากจะมาทำความเข้าใจกับทุกๆท่านนะครับว่าเรือนจำกลุ่มลาดยาวเนี่ยประกอบไปด้วย 5 เรือนจำเลยนะครับ ตั้งอยู่ใกล้ๆกันนะครับในพื้นที่แขวงลาดยาวเขตจตุจักร ซึ่งเรือนจำกลุ่มลาดยาวเนี่ยจะประกอบไปด้วยนะครับ 1. เรือนจำกลางคลองเปรม 2. ทัณฑสถานหญิงกลาง 3. ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง 4. เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร และ 5 ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ซึ่งเรือนจำที่จะเปิดให้บริการรับส่งจดหมายออนไลน์ผ่าน The Letter ออนไลน์นะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเรือนจำกลางคลองเปรมและทัณฑสถานหญิงกลางนะครับ ส่วนเรือนจำอื่นๆที่ยังไม่เข้าร่วมเนี่ยพี่เท็ดดี้เชื่อว่าอีกไม่นานนะครับก็จะเริ่มเปิดให้บริการเช่นเดียวกันครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยอดใจรอนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะส่งจดหมายอย่าลืมตรวจสอบให้ดีนะครับ ว่าญาติพี่น้องของเราเนี่ยอยู่ที่เรือนจำอะไรกันแน่นะครับ ส่วนใครที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปดูคลิปของ โกบอย ใน YouTube Channel ได้นะครับ พี่เท็ดดี้ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างวิดีโอคลิปนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับพี่เท็ดดี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย